โอชา สมมาไวเซโอเอโอชา นานได้มาทีเอ้ยนานได้มาทีสองงานคืนนี้ก็เล่นดีเหมือนกัน
เฮ้ยน้อง เฮ้ย อุ้ยน้ำตัดนะเนี่ย
เฮ้ยรู้จักคนตัดด้วย
ชอบมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เหรอ
พี่เล่นตัดเป็นเหรอครับ
เป็นน้อง
ดีแล้วชอบ
ร้องเป็นหรือเปล่า
พ่อมากเลย
เฮ้ย
เข้ามาเล่นข้างในได้เลยมาเล่นด้วยกัน
เปิดคุกเข้ามา เฮ้ย
ปัญญาอ่อนแหละปัญญาอ่อนแหละ
ลำตัดมันต้องมาเล่นใกล้ๆกัน
เปิดคุกเลย
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นอย่ามาหลอกตลกอย่ามาหลอก
อะไรอ่ะพี่ทำไมอ่ะเห็นบอกอยากเล่นอยู่
ลิเกคณะไหนคณะนั้นเขาเล่นเหมือนกันหมดดวงกงดวงแก้วเดี๋ยวพ่อก็เปิดมึงหนีกูแหละ
เฮ้ยไม่มีหนีใครจะหนีไปได้ไงกุญแจอยู่ที่พี่
ยัง มึงจะโกหกกูนะ
นี่ ถ้าพี่อยากเล่นต้องเข้ามาข้างในได้เล่นแบบสะดวกสะดวกก็ร้องรำทำเพลงกันได้ง่ายๆหน่อย
ไม่หนีแน่นะ
ไม่หนีเรื่องนี้เขาเอาช้อนขุดหลุมหนี
โอ้โห ไม่มีหนีไม่ขุดด้วย
ไม่หนีนะ งั้นพี่เล่นด้วยพี่เล่นด้วย
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดนะมันร้อน
พี่เล่นด้วย
ทำไมถึงชอบลำตัดเนี่ยพี่
อุ้ยชอบมากเลยครับแม่ผู้คุมในตายคาลำตัดเวทีลำตัดเลย
แสดงว่าร้องทั้งวันทั้งคืนจนเจ็บคอ
ไฟดูดตาย
ใส่ฝนตก
ไม่น่ามาโชว์เอางี้ร้องเป็นขึ้นเลย
ให้พี่ขึ้น
เดี๋ยวผมเดินเนื้อตามทีหลัง
สายันสัญญายอด
ยอดมะพร้าวแล้วเนี่ย
ยอดครับ
เสียงไม่ค่อยดี
แปะแปะซะไป
เอ๊ะ ซาไซเต
หิวเลย
สายันสัญญา
เสียงแห้ง
ยอดรักไม่มาเขาจึงได้กล้าประชัน
นี่ร้องได้นี่หว่า
พุ่มพวงดวงไม่ดีมาตายเป็นผีเผาที่สุพรรณเป้พ่อ สายันสัญญายอดรักไม่มาจึงได้กล้าประชัน สายันสัญญายอดรักไม่มาจึงได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงไม่ดีเอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีมาตายเป็นผีเผาที่สุพรรณ
เดินเนื้อ
พูดถึงเรื่องลำตัดเคยหัดมาหลายปีไปเล่นที่โน่นเล่นที่นี่
ว่าไม่เสียงแตก
เล่นตรงนี้ตรงนั้น
ไม้ปัด
จนชื่อเสียงโด่งดังเขาเลยจ้างไปเป็นดาราผมได้รางวัลออสการ์ได้เงินมาหลายล้าน
พูดถึงเรื่องลำตัดกูนี้ถนัดตั้งแต่ในท้อง
สุดยอด
ปรับสักนิด
กูเล่นลำกูช่ำชองหวังเตะยังไปลองกูหลายชาเลย เอาขึ้นสองแคมแรมสองข้าง
เฮ้ย
วิ่ง
อะไรอ่ะ
หน้าไม่
หยาบคาย
อะไรอ่ะ หยาบคายมึง
ไม่ขาดยาย
อยากคาย
ไม่ได้น่าเกลียดมึงโกงแค่ไหน
อะไรอ่ะ
น่าเกลียดตรงไหน
เมื่อกี้มึงร้องอะไร
มึงพูดทำไมแค่
เน้นทำไมเนี่ย
ไม่ใช่ก็เอามึงไม่เคยเห็นคนโบราณเขาพูดกันเหรอ
ทำไมอ่ะ
รุ่นปู่ย่าตายายบอกไอ้หนูไอ้หนูลงเรือดีๆลูกระวังเหยียบแคมเรือ
อ๋อ
ขอบ
เขาบอกว่าคนโบราณเรียกแคมเรือ
อ๋อมา
เอาขึ้นสองแรมแคมสองข้าม กูช้ำดำติดตาพ่อกูเครื่องแม่กระโดดแก้ผ้าเอานิ้วแยงตากูสงาน
ไหนแค่
อะไร
อะไร
ร้องอะไร นะ
ว่าร้องผิดแล้ว
พ่อกูเคืองแม่กระโดดแก้ผ้าเอานิ้วแยงตากูซะงั้น
เกิดยังตอนนั้น
เพราะตอนนั้นยังไม่เกิดอยู่ในท้องแม่ประมาณสัก4 เดือน
อ้าวแล้วพ่อมึงแย่ตาได้ไง
อยู่ในท้องแม่
พ่อมึงเครื่องแม่โดดแก้ผ้า เอานิ้วแยงตา
นิ้วทำไมต่ำจังล่ะ
นี่ก็คำว่านิ้วแยงตามึง
เออ
มึงอยู่ในท้อง
อยู่ในท้อง
มึงยังไม่ได้เกิด
แก้ผ้า
ไอ้นิ้วที่แยงตามึงเนี่ยมีเล็บไหม รู้สึกได้ไหม
ไม่มี
สงสัยจะเป็นเล็บขบ
เล็บหลุดไงช่วงนั้น
คงจำได้
เออ
ไม่ต้องร้องเดี๋ยวกูร้องเองปืนถือทำไมนะ โอ้ชีวิตหนอชีวิตใครลิขิตพวกเขามีเรื่องราวแล้วผมจะเล่าเป็นเรื่องราวข้างบ้าน มีชายหนึ่งหญิงสองต่างก็ปองรักใครผู้ชายเขาหล่อบาดใจผู้หญิงคนไหนก็ใฝ่ฝัน
ใครอ่ะ
มีหญิงหนึ่งเขาตั้งท้องมันหมายปองคุณพิสุทธิ์
คุณพิสุทธิ์
มันดัดจริตจนลูกหลุดเพราะคุณพิสุทธิ์ ยอด
ประกบคู่กับเดวิดดี
เฮ้ยมันต้องร้องต่ำเสียงไม่ค่อยดี
สุดยอด ต้องดึงต่ำๆเนี่ย
เยอะ
ฉันเองก็เสี่ยงมาเหมือนกัน ใส่เลือดแล้วมั้งกูเนี่ย ขนาดหวีอันอันยังลงฉันพูดตรงๆไม่ได้โม้ ให้ออกหมดแล้วเนี่ย
ว่าต่ำไป
ให้ควงแขนเดินโชว์ ต้องยกนิ้วโป้ให้ฉันอาแต่งเกงกูก่อน
แต่งตัวเรียบร้อย นุ่งทับ โอ้เบลแก้มใส
มาวิน
หันหลัง
คุยกับเขาทำไม
ว่าข้างหลังก็ดูไม่ดีเลยตอนนี้
สนุก
อ่ะร้องต่อร้องต่อหนังไทยหนังฝรั่ง
พูดถึงไหนแล้วเนี่ย
หนังไทยหนังฝรั่ง
ไอ้มัวแต่หมกมุ่นอยู่กับลอนจอนอยู่เลย ขนาดหวีอันนั้นยังลงฉันพูดตรงๆไม่ได้โม้ให้ควงแขนเดินโชว์ต้องยกนิ้วโป้ให้ฉัน พูดกันแต่เรา
เฮ้ย
ไม่เกี่ยว
อะไรอ่ะ
คืนนั้นผู้คุมก็เมาเต็มที่เลยได้กับหมาไป3 ทีผมนึกว่าหวีอัน
เปโม สายันสัญญายอดรักไม่มาจึงได้กล้าประชัน สายันสัญญายอดรักไม่มาจึงได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงมีดีเอ้ยพุ่มพวงดวงมีดีมากลายเป็นที่เผาที่สุพรรณ สายันสัญญายอดรักไม่มาจึงได้กล้าประชัน สายันสัญญายอดรักไม่มาจึงได้กล้าประชันพุ่มพวงดวงไม่ดีเอ้ยพุ่มพวงดวงไม่ดีมากลายเป็นที่เผาที่สุพรรณวัดทับกระดาน
เดี๋ยว
แปะทับปลาชอน
แม่ อะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะเวทีไง
ไม่ใช่เพื่อนไปไหนอ่ะ
เฮ้ยหรือว่ามันแหกคุกไปแล้วพี่
เฮ้ยมันหนีไปแล้วพี่
เพื่อนมึงแหกคุกเหรอ
มันแหกคุกไปแล้ว
โอ้ยพวกนี้ไม่มีจรรยาบรรณในการเป็นนักโทษ ใช้ไม่ได้เลยเอางี้น้องฟังพี่นะ
เอาไง
เดี๋ยวน้องสองคนเนี่ยวิ่งไปตามพวกมันกลับมาติดคุก
อ่ะแล้วพี่
พี่อยู่เฝ้าคุก มา กูผิดแล้วเนี่ย
ทำไมพี่ว่าโคกอ่ะ
เอาเดี๋ยวกูไม่ได้เหรียญทหารน่ะ
อ๋อถ้าเกิดคุกหายเนี่ยเราไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยหัวขาดเลยละทิ้งหน้าที่
แล้วงั้นเดี๋ยวผมไปตามมันนะ
รีบวิ่งไปตามมันกลับมาติดคุกโชคดีนะเดี๋ยวพี่รออยู่นี่ ไปนะ หมานเข้าไปแล้ว เอ้านี่กูโดนหลอกแล้วเนี่ย
โอ้โหนี่ความ